มึงดีขนาดไหนอะ ชีวิตเราอย่าปล่อยให้ปัญญาลอยนวลไปได้ ทำอะไรให้ปัญญาเข้ามาใช้ทำหน้าที่ดูแลให้ดีกลับบ้านวันนี้ ใครคิดว่าคนที่บ้านต้องหุงข้าวคอยเรายกมือ ใครคิดว่ากูรู้นิสัยมันไม่เคยหุง เราก็เอาปัญญาใช้ดิโอ้ยโชคดีมาก มีสามีไว้เนี่ยเรียกว่ากูไม่ต้องหาคนที่ไหนมาสงเคราะห์ มีพร้อมแล้วที่บ้าน ใช้ปัญญาท่านจะพ้นทุกข์ทุกโอกาส ชีวิตจะมีความสุขตกลงพระสี่องค์ฉันมอบให้วันนี้ใครคิดว่าจะรักษาได้ยกมือ จริงนะท่านอย่าอย่าโกหกฉันในฉันสายตา ขอให้ทุกท่านจงได้พระสี่รูปนี้แล้ว แล้วก็เป็นเวลาที่ น่าจะพอแล้ว ปีหน้าเจอกันใหม่ถ้าฉันไม่ตาย จึงอวยพรสั้นๆง่ายๆว่า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ฟัง เดี๋ยวยังไม่จบ ขอให้ท่านโชคดีมีชัย ต้องการอะไรทำเอาเองเจริญพร